เว้ยมันน่ะเหมือนโกชโยมนี่หลีนะสู
ก่อน บ่ก่อนก่อนแต่งกับหลังแต่งแหม
เอาเอารูปก่อนแต่งขึ้นอันแต่งแล้วน้ำเด้อกำลัง
ไม่เฮ็ดบาปลูกเดี๋ยว
แม่ว่า
ไม่เฮ็ดบาปมานาเดี๋ยวว่าบ่แต่งอ่ะ
หน้ามดหน้ามดออกแล้วออกอยู่
นี่มานาแม่ลูกคือเขียดจังน้าหนดินเนี่ย
หน้ามืด
ว้า
ว่าหน้าหน้ามืด
โอ้ย
นี่แหละเมียพวกอัน
เมื่อย แต่ละมือหาแต่แนวใหม่เบิ่ง
แต่งหน้า
โอ้คือเฮ็ดดีแท้ลูกบัดเสร็จออกก็บ่ทันเสร็จแม่
อันนี้ อันนี้บ่ได้ยื้อได้เปื่อย
เปื่อยเลยแต่ถึงขั้นเปื่อยเลยบัดนี้อ่าพี่น้อง
โทษได้ไหมได้ออื้อ
มาขลาดใส่ดีบ่
มื้อนี้เป็นหยังแม่ที่ละถ่ายคลิปที่มื้อเช้าเพราะว่าผู้จัดการกลุ่มบ่ฟ้าวบ่ฟ้าวเก็บเต็นท์เพราะ
มาคลาอันใจดีอยู่
เอาแม่นั่งแม่นั่งขั้นใดเดี๋ยวนี้
ว่ารถออกบ่ได้
อ๋อ
รถหกล้อ
เอา
เอา
อุ้ย
ไม่
บ่ได้นั่งรถอันนั้นเหรอติ
บอแล้วหนังรถหกล้อ
เอาใส่แม่ก็นั่งรถหกล้อแต่เริ่มต้นบ่ได้ปีนี้
เอา
อืมมื้อนี้รถหกล้อใหญ่บ่ได้
แม่น
อยากคุณครูมาแล้ว
นั่งเลยว่าบ่ฟ้าว
ไปอาจจะเป็นรถหกรอบคุณ
คุณครูภาษาไทยมาคุณครูอะไรเนี่ยวันนี้เหรอ
ป๊าดมาแตะมือใดนี่
มามาบ้านนี่
มาแตะมือมาเนี่ยผมบ่เห็นหน้าจักเที่ย
สั่งดีเห็นอาจจะ
โอ้ย
เตรียมสวย
ได้หนาวปันจะได้เจ้าจากปิดดีเส้นเนี่ย
บ่ได้ไปจับที่นี่
เช็ด
ดีเส้นเนี่ยสาว
เอา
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 ฮะ
คือบ่มาบ่มา
มาหยังสัน
เฮ็ดหยังในตีไม้เฮ็ดหยังกันบ่มาอยู่นี่ซอย
เอา มาซื่อ
อ่า
เอา
อืม
นั่งเสียค่าแก๊บแปดร้อยมาเก๋ๆเนี่ย
เขาต้องกลับตัวผัวเข้ามาอยู่เนาะ
เออ
อ้าแม่เมาสิ อะไรอ่ะ
บ่ได้ให้อีสีเดี๋ยวนี้
อะไรอ่ะ งงมากอะไรแม่มาเมาก่อนเลย
โอ้โห
น้องไอ้แม่ละว่ามันหยังหยังคือพวก
แม่ฝ่าวยางแบบไปแล้วยายไอ
ป้า
เออ เอาเปลี่ยนแล้ว
ข่าวสดข่าวใหม่
อุ้ย
บ่
เปิดประ
บ่กล้าหันไปทางพุ่นดอกแต่ทาย
เปิดประสบการณ์ท้าลมหนาว
เอาดอกมันมันมันหนาวเลยย่ำลมพัดมาตอนตอน
ตอนนี้ได้อยู่แม่เตรียมแล้วอยู่ได้กินแล้วนะลูกหา
ครูไก่
นี่แล้ว
เขาคือว่าเขาเซลอยู่อันงานหมู่บ้านนี่มันคือนำเขามา
อิหยัง
สวยจัดอยู่
สวยสัตว์อีแม่มาบ้านนี่แม่
แม่เราทำบุญมาให้
บ่
วันนั้น
ล่างอยู่
ได้อยู่หันดุดนักกับลำคาญเนาะ
ตำรวจเทเนี่ยมีแต่แนวเบิ่ง
สังกะสีจะเข้ามากเนื้อเข้ามาอาบด้วยก็สังกะสีสิไปก้อนนี่
อุ้ยสิวแม่สู
เออ สังกะสีไปนี่ก็คือ อันนี้เลยเด้
เย็น
แค่เนี้ยอยู่มื้อนี้บ่ได้หนาวแฮง
ทานังมันนี่ยางเรียบร้อยเลยวะ
อ่า
ดูดีแห้งเลยลูกเว้ย
กุลสตรีแบบไทย
บุญสตรี โอ้แม่ยังเข้าไปทางในก่อน
จ้า
แต่เขาเก็บของบริชายดอกเขาซุมือแม่สิเฝ้าเก็บของออกจากติด
อืมมื้อนี้เจ๊กุ้งก็เลย
อ๋อ
เพราะว่ามื้อนี้มันบอกว่า เราไม่รีบแม่นั่งตรงไหนก็นั่งไม่ต้องรีบเก็บของเพราะว่ารถเราออก
โอ้รถออกรถอยู่ข้างใน
แม่นแม่นก็เลยมีเวลา
ปกตินักกิจ
เออไปเก็บของก่อนเอาไปเส้นให้เรียบร้อย
เออ
ก็ทำบุญดีดี
เอา เออ เลิศคิดฮอดอันวัดโกกากกับวัดบางปิ่งเนาะ
อุ้ย ลืมเอากระเป๋า
อีหลี
เราไปเล่นบางปิ่งมื้อใดเนี่ย
อีหลี บางปิ้งมันเดือนหน้าค่ะกงกาเดือนหน้าค่ะพ้อ
ป้าปิก็โกกกากเดือนหนาดิ พร้อมน้ำกันเลยพร้อมกันเลย
เออเลิศ
กันเคยพร้อมกัน เลย
เป็นยังอะ
ถ้าเล่นถ้าเล่นบกบางปิ่งก็เราก็ไปโกกกาก
แม่
ป๊าดหา
บางปิ้งนี่เป็นวันเป็นวัน
บ่หาเงินใดน้อไปย่างมีแต่งานใหญ่ๆ
เป็นวัน บ่
อีดอกไม่งานงานงานบางปิ่งเป็นงานนั่น
วัดบางปิ้นเป็นงานวันเกิดซื่อๆ
โอ้งานอันนี้
เฉยๆอืม
งานวันเกิดอันทาสอันทานสส
โอ้ แต่ว่าโกกกากนี่ก็คือเดินจน
เอองานแม่นจัดงานใหญ่
ป๊าดบอกเลยเด้อรถบัสจอดไกล ผู้ใดตื่นสายนี่ก็คือย่างเป็นกิโล
บอกเพราะว่ารถบัสห้ามมาจอดตั้งแต่ที่แรกก็คือจอดมองจอดนั่นแหละแล้วก็ให้ย่างไป
อุ๊ยตายแล้ว
แรงมาก รอบนั้นจะเรา
เสื้อกูบ่ร้านเปิดร้านรับเจลำไยนี่แล้วมาพลาดดอก
ไป ไป
ให้กู
เออ
อันนั้นน่ะเนาะพากันยืมอันซาเล้งเขาไปขนของบัดนี้
ย่างนี่
โอ้ย ไกลหลาย
โอ๊ย ตายแล้ว
วัดกกมึงเคยไปวัดกกกา
อีหลี
เคยไปเบิ่งหมอลำแม่หมอ
ศาล ศาลเจ้าพ่อพญาแล
แม่นแม่นหมอหมอลำอะ
กูไปจอดอยู่พูนถนนยางมาสามกิโล
มันหมอลำอิหยังวะ มื้อว่างหั้นน่ะไปเบิ่งหมอลำอิหยังเนี่ย
แบบไกล
ถ้าจื่อบ่ผิดหมอลำอัน
แล้วก็องค์เตื้อ
เออ
อยู่หั้นน่ะเล่นสอดแจ้งเลยเนาะงานฟรีพร้อม
โอะบ่องค์ตื้อยังบ่ไกลส่ำโกกากเดะ
ไปซื้อแล้วกินเนี่ยลูก
เอ้า
ข้าวไข่เจียวแล้วล่ะ
อยู่ไหน
ท่านล่ะล่ะเฮ้าท่านบ่ไปเดี๋ยวนี้
ไป
เอาเราสิได้พุ่งไปก่อนเดะนี่
แม่
เอาเงินไสไปบัดนี้บ่มีเงิน
บ่มีเงิน
อีกแล้วบอกปุ๊บว่ามีเงินเลย
มีอยู่ได้ล่ะ
ฮะ
กระเป๋าไอ้น่ะหน่อยกระเป๋าไอ้อยู่พุ่น
เออเออเออ จำดีเนาะคุณพี่ก็ได้
เออ ปะเราแล่นไปเบิ่งของกินปะ
ปะปะ
ไปเดี๋ยวเราบ่มีแนวกิน
แต่มันยังบ่ได้เซ็ตคอดิ
หน่อยกระเป๋าไอ้อยู่พุ่น
เออ เดี๋ยวค่อยมาเซ็ตปะ
มันเป็นแต่จากอายคนอยู่เดะเอาเงินไปก่อนอะ
เอาเงินมานำเราต้องฟ้าวพุ่งก่อนจะ
เหลือเงินส่ำนี้ล่ะนี่
เออมาส่ำนั้นล่ะ มันถุงละยี่สิบบาทหนึ่งดอก
เอาผัดกะเพราให้แหน่เด้อ
เอาบ่ไปติ
สิเช็ดคอจากอายเขา เราเป็นกิน
เออโอเคไปตำรวจ
เอ้าไป
อ้าว
ไปตำรวจ
ไปสองสาวคนนั้น
เอาอิหยัง
ผัดกะเพรา อั่น หมูสับไข่ดาว
แล้วก็โทรมากก็ได้
โอ๊ย สิวขึ้นครับพี่น้อง
เออเมื่อวานนี่แม่เราถ่ายที่เขาเมนเขามาคอมเมนต์ถามที่ตอนไทยพวงมาลัยพวงมาลัยแบงค์เศร้าไปใส่เมื่อวาน
แม่งเศร้าแท้
แบงค์เศร้าหนูอะตอนเตยล่านะ
ก็อยู่ อั่น นี่แหละ มันขาดไง
อืมก็เลยเอาเก็บไว้แม่นบ่เออค่ะน้องมาลัยน้องบ่ได้หายเด้อค่ะ
ก็เลยเก็บไว้ ก็สิหายอีกเหรอ
บ่เห็นมาคอมเมนต์หลายอัน
มันขาดครับ
อันนี้ออกไปก็แกะโลดแกะใส่กระเป๋าเก็บไว้เลยเดี๋ยวสิลืมอีก
เอาไปเฮ็ดเผื่อห่ามีอีกเนาะ
อืมเก็บไว้บ่ต้องให้ไผแลกเด้อเพราะว่าเบิ่งทรงแล้วน่าจะมีอีกดอก แม่ๆต้องให้ของขวัญปีใหม่ไง
เย้
มาห่างแต่สู อุ๊ย
ก็นึก
ตดออก
เออ ก็นึกว่าคักโพด
เดี๋ยวไปนี่ มันออกเบิดไปนี่ มันเกลี้ยงไปหนานี่มื้อนี้คือสินอนหลับแซ่บบ่ดอกเพราะมื้อนี้บ่ได้นอนเลย
ไปไสมา
กันอยู่ในนั่นแหละเล่นเกมอ้าวเจ้าบ่นอนเนาะใครนอนบ่ยอมนอนเนาะมื้อนี้ก็เอาเพลงอีกต่อไปเอาเพลงใหม่อีกมื้อนี้เด้อ
เออ
มาฮอดปุ๊บ11โมงนี่นวลเลยฮอด4โมงแลง
พ.ศ. จะเปลี่ยนหมุนเวียนเปลี่ยนไปหลายปี แต่ใจดวงนี้มันยังเฝ้ารอพบหน้า ถึง พ.ศ. เปลี่ยนแต่ว่าหัวใจมันในสัญญา หมุนไปตามกาลเวลานำพาความรักส่งไป
อีหมูไปไสวะ
จะ พ.ศ. ไหน อยากให้รู้ไว้ ว่าในหัวใจอ้ายยังคงมั่น
เนี่ยอาบน้ำข้อยอยู่กับอีหมูหมดเลย ถ้าจากข้อยอาบของเจ้าก็กระเดือกต้องไปแปรงเขียวเอาเฮ็ดอีหมูป่ะ
อันมีกะเพรากับอันนี้ไข่เจียว
กะเพราแบบใดน่ะ
ทอดทอดไก่
นี่เด้
เอาหมูสับค่ะ เอาหมูสับแบบนี้
เอากะเพราก็ได้ครับ
เอาหมูสับ
เออ เอาคือกันไอ้ไก่เอาหยัง
อันนี้คู่ไก่เอาอีหยัง
เอาคือกัน
ครูไก่เอาหยัง
กะเพราไก่ เอ้ย
ไข่แล้วก็
ยอดเอากะเพราบอก
กะเพราหมูสับไก่ทอดแล้วก็ข้าวไข่เจียว เออ เอาหมูสับมาสาม
หมูสับมาสาม
มาสี่
ไปไสมา
มาห้า
หมูสับเตี๋ย
เฮ็ดอีหมูอยู่หั่นบ่
เนี่ย
แม่นบ่มันเอาทางอาบน้ำข่อยไปนี่อีนี่
คนอาบน้ำหลายบ่อยู่ห้องน้ำ
เก็บวางไป
อันนี้
ยัง
บ่หลายแม่นบ่
มันบอคิด
อันนี้ใครจังไหนครับ
แม่มันเป็นร้านขายทำกับข้าวแม่มันสิมีหยังบักเขือเทศอีใส่อะ
อุ๊ยอยากกินปิ้งปลาหมึก
ว่าเวลาค่าเนาะ
บ่แม่นมันเป็นร้านขายกับข้าวแบบมันเขามาเฮ็ดขายตั้งขายหน้าถนนนี่แหม
อะไร
โอเค โอเคป่าเบาเนาะ
บ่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 กินหลายแล้วมันสิอ้วนมึงเห็นบ่มึงกินหลายๆแล้วมึงอ้วนตึงลึงอยู่นั่นน่ะ
โอ๊ยแสบตา นั่น
เออเอาบุหรี่จี้ไหมเนี่ย โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วก็พ้อกันคลิปหน้านะครับถ้าพากันกินข้าวอาบน้ำก่อนอาจสิถ่ายคลิปตอนกินข้าวดอกแล้วสิส่งบักหล้าเข้านอน
เออ
คลิปคลิปบ่คลิปส่งส่งเข้านอนคนเบิ่งดีดี
สะกดละครนอนบ่
เออ